ทีนี้สติไม่ใช่แค่ปัจจุบันอย่างเดียวอดีตด้วย แล้วก็ยังสามารถ ดึงเรื่องราวในอนาคตมาด้วย มันดึงได้3การเลยนะสติเนี่ยตรึงและจับได้3การด้วยแต่อนาคตยังไม่บอกใช่ไหมอนาคตมันต้องฝึกตามนัยยะของปฏิจจะ สายเกิดสายดับมันต้องรู้จักปัจจุบันเหตุใช่ไหม อดีตเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันเหตุอนาคตผลเนี่ยมันต้องไต่เต้าไปตามเหตุปัจจัยตัวนี้กรรมและผลของกรรมแบบนี้มันถึงจะสามารถวิ่งแล่นสู่อนาคตได้ <laughs> นี่ทั้งหมดเหล่านี้คือกิจ อะไรเป็น อาการปรากฏผลปรากฏเนี่ยหมายความว่า ก็คือสภาวธรรมที่รักษาจิตหรือรักษาอารมณ์รักษาจิตรักษาอารมณ์ ก็คือสติเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะรักษากุศลจิตไว้แล้วก็อารมณ์ของสตินั้นไว้ก็มันจะเห็นภาพชัด เวลาเราไป เห็นอาการปรากฏของเขาเห็นผลปรากฏของเขาเวลาไปกำหนดปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตในขณะนั้นจิตในขณะที่กำลังระลึกนั้นเราจะเห็นกุศลจิตเกิดและจะสามารถรู้ด้วยว่ารับอารมณ์อะไรอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาเลิกอดีตเช่นเมื่อเช้าตอนที่เราฉันอาหารในบาตร นะครับฉันเนี่ย แล้วเราเห็นอาหารเช่นทุเรียนสมมติไอ้ทุเรียนโผล่ขึ้นมาใช่ไหมในความทรงจำแล้วเราตั้งสติไม่ให้ราคะโทสะโมหะเกิด แล้วเราก็ฉันด้วยปัญญาด้วยญาณสังวร ฉัน ด้วยสติสัมปชัญญะเพื่อประโยชน์ต่อกายนี้จริงๆพอระลึกปุ๊บ นั่นจะระลึกถึงกุศลจิตที่เกิดขึ้นได้ด้วยแล้วก็ระลึกถึงว่าจิตตอนนั้นน่ะรับทุเรียนเป็นอารมณ์ได้ด้วยแล้วก็จะเห็นว่าจิตของตนเองปลอดโปร่งโล่งเบาในการกินทุเรียนไม่ให้บาปเกิดได้ด้วยแล้วในขณะที่ย้อนไประลึกในขณะที่ระลึกกลับเนี่ยกุศลจิตก็เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไประลึกถึงอีกขณะหนึ่งอกุศลเกิดโลภะเกิด แต่ย้อนไประลึกมันนึกได้ด้วยว่าโอ้ตอนนั้นน่ะโลภะเกิดตอนนั้นน่ะรับทุเรียนเป็นอารมณ์ด้วยแต่ตอนกลับไประลึกนี่กุศลเกิดอกุศลไม่เกิดในการระลึกเห็นไหมมันจะรักษาอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพที่สภาวธรรมที่เป็นเหตุมุ่งหน้า สู่อารมณ์เพราะสติเนี่ย ผลปรากฏของเขาก็คือเราจะเห็นสภาพจิตเนี่ยที่มีความแข็งแรงมากในการที่จับอารมณ์นั้นแน่นมากตรึงอารมณ์นั้นไว้แน่นมากถ้าเราสภาพเห็นอาการปรากฏของสติเนี่ยอารมณ์นั้นเด่นมากอารมณ์นั้นแน่นมากยกตัวอย่างเช่นนะบางคนเจริญอานาปานสติแล้วย้อนกลับไประลึกหรือไปเห็นอารมณ์เห็นสติตนเองที่ไปจับแสงสว่างจากการเจริญอานาปานสติหรือว่า นิมิตของอารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเห็นว่ามันจิตนั้นมันแนบกับอารมณ์นั้นมุ่งสู่อารมณ์นั้น แล้วก็ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นเข้าใจอย่างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนเหตุใกล้2ประการ1สัญญา ที่มั่นคงฉะนั้นหมายความว่าอะไรถ้าปรารถนา อยากจะให้สติแข็งแรงวิธีการคือ เห็นอะไรก็ mark ความรู้สึกไว้ mark ความรู้สึกไว้ทำได้ไหมทำได้ไหม ทำเครื่องหมายไว้ทำเครื่องหมายไว้คือ เช่นเราเดินเดินไปเราไปเห็นอะไรก็ทำเครื่องหมายฟึบคือทำสัญลักษณ์ในการที่เราจะจำทำสัญลักษณ์ในการที่จะจำไว้ทำสัญลักษณ์ปุ๊บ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 ไปคนประเภทนี้จะระลึกได้เร็วใช่ไหมเราเป็นคนชอบทำสัญลักษณ์อะไรไว้ไหมไปหรือว่าไม่เลยปล่อยเรี่ยราดเลยพระอาจารย์เป็นคนมีจุดบอดเรื่องความจำในเรื่องการเดินทาง ไม่ใส่ใจ ไม่จำ แล้วก็ไปมีทิฏฐิแบบนี้ล็อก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 เนี่ย ไปที่ไหนไม่เคยจำอะไรได้เลยจนทุกวันนี้เสียหายมากทีนี้เพราะเราไม่ได้ mark แต่เรามัว mark เรื่องอื่นเช่นเราเดินทางเนี่ยพระอาจารย์ก็จะไป mark เรื่องที่ตัวเองกำลังระลึกอยู่กำลังใส่ใจในธรรมะอยู่อะไรก็แล้วแต่แล้วเลยไม่สนใจเลยเวลามีคนถามว่าวันนี้ไปไหนมาอย่างเข้ากรุงเทพเอ๊ะผ่านอะไรบ้างไม่เคยสนใจเลยเพราะเราไม่ได้ mark เครื่องหมายไว้ แต่ถ้าเรา mark ไว้สิผ่านปั๊ม พอระลึกกลับปุ๊บมันจะเห็นหมดเลยนะดึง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 เรื่องนั้นหมด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างไรเนี่ยพอเราทำเครื่องหมายไว้สติก็สามารถที่จะไปจด ดึงเรื่องราวต่างๆที่สัญญา mark เอาไว้นี่เขาเรียกมีสัญญาที่มั่นคง